สวัสดีครับทุกคน นี่คือหมา น้องหมานะที่โดนรถชน เดินไม่ได้ มาเป็น2 อาทิตย์ละ นี่คือเพื่อนแท้เขา ตั้งแต่โดนรถชนมานอนอยู่ในกรงเนี่ยเขาไม่ให้ไปไหนเลยนะไก่ตัวเนี้ย เขาเฝ้าตลอด มีคนเอาข้าวให้กิน น่ารักไหม เพื่อนแท้กัน ไปไหนไปด้วยกัน ยามเจ็บป่วยเขามาเฝ้ากัน คอยหาแมลงให้ เฝ้าตลอด ไม่ไปไหน